ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาปรับตัวย่อลงไปนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งเลยอาจจะมีความกังวลในเรื่องของราคาน้ำมันที่กดดันในหุ้นของกลุ่มพลังงานกันด้วยนะคะ ดังนั้นทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง พูดคุยเพิ่มเติมในช่วงของ Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เรามองภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างแล้วมีปัจจัยอะไรน่าจับตามองบ้างครับ
ครับช่วงนี้ตลาดก็น่าจะแกว่ง sideway นะครับเพราะว่าในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาก็ขยับขึ้นมาวันนิดวันละหน่อยแล้วก็มาชนน่าจะเห็นการย่อตัวแล้วก็ที่สำคัญในกลุ่มพลังงานน่าจะมีการอ่อนตัวลงมานะครับแล้วก็กดดัน SET Index ในวันนี้เพราะว่าน้ำมันก็ย่อลงมาค่อนข้างแรงเมื่อวานนะครับ
ครับ
ส่วนภาพรวมปัจจัยต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นใหม่ที่ชัดเจนเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดช่วงนี้จะค่อนข้างอึดอัดอยู่ครับจะแกว่ง sideway ในกรอบแคบๆซึ่งเรามองกรอบวันนี้เนี่ย 1,640 จนถึง 1,650 จุดนะครับแล้วก็ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้อาจจะต้องเน้นหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กนิดนึงนะครับแล้วก็เน้นเป็นการ trading ระยะสั้นในช่วงที่ตลาดแกว่งตัวด้านข้างไปก่อนนะครับ
ถ้าเรามองในเรื่องของราคาพลังงานที่ราคาน้ำมันที่มากดดันในส่วนของหุ้นในกลุ่มพลังงานด้วยนะคะ เราประเมินสถานการณ์แบบนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเท่าไหร่หรอคะ แล้วก็ขณะเดียวกันนักลงทุนที่ถือกลุ่มนี้อยู่จะต้องทำยังไงดีคะ
คือกลุ่มพลังงานเนี่ยผมมองว่า ในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นการชะลอนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเล่นเรื่องของการ reopening แล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตฝั่ง OPEC เนี่ยอาจจะยังออกมาไม่ได้มากแต่ว่าในทุกๆเดือนที่ OPEC จะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เรื่องของสมดุลระหว่าง demand supply เนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้น
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยพลังงานโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยอาจ จะลดน้ำหนักไปนิดนึงนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักกับ Domestic play มากกว่านะครับที่น่าจะได้ในส่งจากการฟื้นตัวของ GDP ไทยชัดเจนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพลังงานอยู่เนี่ยจังหวะ
อืม
rebound ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่า อาจจะมีการสวิชบางส่วนมาแล้วก็ไปเข้า Domestic play
หลายตลาดหุ้นเนี่ยเขากำลังกังวลกันเรื่องของเงินเฟ้อตรงนี้เรามองว่าประเทศไทยมีความเสี่ยงเรื่องนี้และอาจจะเข้ามากระทบการลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นน้อยที่เข้ามาทำให้ตลาดมีความผันผวนได้บ้างตาม sentiment นะครับแต่เงินเฟ้อที่เร่งขึ้นมาเนี่ยจริงๆคือในฝั่งของสหรัฐแล้วก็ในฝั่งของยูโรโซนมากกว่าซึ่งจริงๆหลักๆเนี่ยผมว่าอยู่ที่ฝั่งสหรัฐซึ่งพอเรามาดูในส่วนของไทยเองเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้กดดัน
ครับ
นะครับแต่อาจจะคือถ้าตลาดต่างประเทศผันผวนเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าน้ำหนักเนี่ยจะยังอยู่ที่การฟื้นตัวของ GDP แล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าดังนั้นโดยสรุปเนี่ยก็เลยกลับไปที่ Domestic play นะครับก็ที่น่าจะฟื้นตัวตามประเด็นนี้
ครับ
ค่ะถ้าเรามามองหาหุ้นในกลุ่มของ
ครับ
Domestic play ล่ะคะที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนจะแนะนำตัวไหนได้บ้างคะ
ครับวันนี้อาจจะเลือกหุ้นไซส์เล็กนิดนึงนะครับเป็นตัว
ค่ะ
North East Rubber หรือว่าตัว NER นะครับที่เราเชื่อว่ากำไรไตรมาสที่4เนี่ยจะยังยืนทรงสูงใกล้เคียงกับ Q3 แล้วก็ยังโตแรง year on year เพราะว่าทั้งปริมาณขายราคาขายเนี่ยยังดีนะครับส่วนทั้งปีนี้เนี่ยก็เชื่อว่ากำไรน่าจะจบที่ประมาณสัก 1,700 ล้านหรือโตประมาณ1เท่าตัว
ครับ
นะครับจากปีก่อนส่วนปีหน้าเนี่ยแรงหนุนจะมาจากกำลังการผลิตใหม่แล้วก็การรุกธุรกิจแผ่นปูรองนอนวัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจใหม่ของเขาที่น่าจะมาช่วยหนุน ปีหน้าก็เชื่อว่ากำไรน่าจะขยับโตขึ้นได้อีกประมาณสัก 10% แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนอร์เนี่ยเป็นหุ้นที่ PE ค่อนข้างต่ำนะ PE เนี่ยไม่ถึง10เท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวจำกัด downside แล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่สามารถ outperform ได้เพราะว่าตลาดขึ้นมาระดับ 1,600 กว่าจุดเนี่ยก็เป็นระดับที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะในเชิงของ valuation PE ก็ประมาณสัก19เท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นที่ PE ต่ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ perform ได้ดีนะครับก็ให้ราคาเป้าหมาย NER ที่ 8.50 บาทนะครับ
ครับแล้วยังมีตัวอื่นๆหรือกลุ่มอื่นๆที่เราแนะนำให้นักลงทุนจับตามองเพิ่มเติมอีกไหมครับ
หลักๆยังให้น้ำหนัก Domestic play ก็จะเป็นพวกค้าปลีก
ค่ะ
แบงค์นะครับแล้วก็ที่เห็นเมื่อวานนี้มาชัดเจนก็จะเป็น Finance ซึ่ง Finance ก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรเหมือนกันในไตรมาสที่4เป็นต้นไปตามการคลายล็อกดาวน์แล้วก็เศรษฐกิจฐานรากที่ดีขึ้นนะครับ
ครับแต่คือหลายครั้งเราเห็นว่ามีการสลับกลุ่มเล่นกันค่อนข้างไวมากอย่างเมื่อวาน
ค่ะ
Finance ขึ้น Leasing ขึ้นวันนี้ก็เริ่มปรับตัวลดลงแล้วเราต้องแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับแนะนำให้เล่นสั้นหรือว่ายังไงดีฮะ
คือถ้าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดเป็นลักษณะ sideway นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็น
ค่ะ
sector rotation หรือว่าการเวียนกลุ่มเล่นเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันแต่ละวันเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเน้นเลือกเป็นรายตัวช่วงนี้น่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีกว่านะครับโดยเฉพาะตัวกลางตัวเล็กนะคือถ้าตลาดอยู่นิ่งเนี่ยแน่นอนว่าหุ้นตัวใหญ่ไม่ค่อยขยับหรือถ้าขยับเนี่ยก็จะขยับแบบ
ครับ
sector นี้ขึ้นอีก sector หนึ่งลงนะแต่ผมว่าตัวกลางตัวเล็กเนี่ยจะ perform ได้ดีในช่วงที่ภาวะตลาดเป็นแบบนี้
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณวีรวัฒน์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหุ้นไทยต้องบอกว่า 1,640 ถึง 1,650 จุดยังมีโอกาสอยู่ด้วยนะคะแนะนำตัวเล็กๆตัวกลางๆกันก่อนในช่วงนี้ด้วย
ครับ ก็แนะนำเป็น North East Rubber หรือว่า NER NER นะครับ